ทำเอาแฟนๆร้องเฮเลยนะคะ เมื่อนักร้องนักแสดงสุดฮอตอย่างมิว ศุภศิษฏ์ออกมาประกาศข่าวดีที่ทุกคนรอคอยค่ะ กับการจัดคอนเสิร์ตฉลองวันคล้ายวันเกิด โดยใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่ามิว ศุภศิษฏ์ B-Day Live Concert Made for Two นะคะที่จะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งหลังจากที่ประกาศไปนะคะ ก็เรียกว่าร้อนแรงสุดๆค่ะ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยก็ต่างติด #มิว B-Day Concert ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งเทรนด์โลกอย่างรวดเร็วเลยนะคะ แล้วก็ยังติดเทรนด์ในประเทศต่างๆอีกด้วยสำหรับคอนเสิร์ตในวันเกิดของหนุ่มมิวก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตประจำปีเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยครั้งนี้ก็จะจัดแบบ live streaming ดูได้จากความยิ่งใหญ่อลังการของปีที่แล้วนะคะ ก็เชื่อเลยว่าปีนี้จัดเต็ม พร้อมเซอร์ไพรส์จากแขกรับเชิญอีกมากมายแน่นอน นอกจากจะได้ชมโชว์สุดพิเศษกันแล้วนะคะ ทุกคนก็ยังได้มีโมเมนต์ดีๆร่วมกัน เพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดให้กับหนุ่มมิวด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นการเล่าเรื่องราวผจญภัยบนเส้นทางบันเทิง ทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องร้ายค่ะ ประสบการณ์ที่น่าประทับใจต่างๆของเขา ซึ่งถ้าบางอย่างขาดหายไปก็คงไม่สามารถเติมเต็มความเป็นมิว ศุภศิษฏ์ได้ในวันนี้ค่ะ